ทงเพิ่มกุ้งขั่วนะจ๊ะแซ่บๆนัวๆเลยคุณนะกุ้งคั่วอร่อยอร่อยนะคะ น้ำปลาร้าแบบฉ่ำๆนะคะพี่ปาดอีพออีเม อีพออีเมปู ช่วงนี้ปูไข่นะคะ รีบมากินนะคะ โอ้โห ปูไข่เด้อพี่น้องช่วงนี้ปูไข่พี่น้องคะอยากให้พี่น้องมากินค่ะ ปูไข่แซ่บๆเลย อยากสั่งเพิ่มอะไรก็สามารถสั่งมาได้เลยนะคะ ปูไข่นึ่งสวยๆนะคะ จากไก่ยกครกนะคะป๊าดอีปูเม็ดปลา สอนมาสะอ่อนแท้ไก่ยกครกแซ่บๆนัวๆตอนนี้นะคะ มีที่ระยองพัทยาลาดพร้าว71แล้วก็สาขา เบิงอีปูเขามาเบิงไกลๆสะอ่อนแห้งหลาย
ป้ามีแต่ตัวไข่
คุณน่ะ คุณน่ะโอ้ คลุกเข้ากับน้ำปลาร้าซ้อพรีซคือ the best number one ของความแซ่บเธอกันอยู่หนาโคงนี่สิได้กินของความแซ่บความนัว
กินนัวค่ะ
คุณน่ะ ร้านนี้ไม่เคยหวงปลาแดก ร้านนี้ไม่เคยหวงปลาร้าบ่เคยหวงพริก อยากแซ่บแบบใดนะคะ ก็คือสั่งมาเลย ว่าแต่ลูกค้ากินแซ่บกินนัวไก่ยกครกเราจัดให้นะคะ แค่คำว่าแซ่บครกนี้ไม่พอนะคะ ลูกค้าเพิ่มกุ้งขั่วอีกค่ะ กุ้งคั่วอีกฉ่ำๆนะคะ มีความแซ่บแบบนี้ไก่ยกครกจัดให้ค่ะพี่น้องค่ะ เมนูนี้ใครอยากสั่งตามนะคะ เรียกว่ายำเล่าโลงทงเพิ่มกุ้งขั่วเพิ่มกุ้งเต้นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ